สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วก็ไฮไลท์ใบสำคัญของไพ่ในเซตนี้ก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งเลยนะครับนี่คือไพ่สิบเหรียญนี่คือไพ่โชคลาภทางการเงินคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีเงินเข้าอย่างแน่นอนจะมีโชคลาภทางการเงินครั้งใหญ่มีโอกาสที่จะพลิกผันทางด้านของชีวิตจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีใหญ่ได้เลยนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่เก้าเหรียญไพ่เก้าเหรียญก็หมายความว่าดวงชะตานี้จะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยเช่นกันมีโอกาสที่จะได้รถได้บ้านท่านใดที่วางแผนจะซื้อรถซื้อบ้านอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนภายในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเองก็หมายความว่าดวงชะตานี้จะมีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองและดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นจะมีเทพเทวดาให้โชคให้ลาภด้วยนะครับน่าสนใจติดตามให้จบคลิปนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center กันเลยนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สิบเหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินไพ่การเงินที่ใหญ่มากถึงขนาดที่ว่าเป็นไพ่สิบเหรียญไพ่มหาเศรษฐีมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนั้นก็หมายความว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะมีโชคลาภทางการเงินครั้งใหญ่ดวงชะตาของท่านในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นจะมีโอกาสได้บ้านได้รถจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาท่านใดนะครับผมที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้ามีการติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์ติดประกาศมานานเป็นปีแต่ว่าขายไม่ได้สักทีจะมาขายได้ในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนอย่างแน่นอนท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เช่นเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสที่จะได้ลูกค้ารายใหญ่มีโอกาสที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่างค่านายหน้าค่าตัวแทนเป็นเงินก้อนใหญ่ท่านใดที่รับฝากขายบ้านมือสองหรือว่าไปซื้อบ้านเก่ามาปรับปรุงมา renovate ใหม่จะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาจะขายได้กำไรได้ส่วนต่างเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับส่วนท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะฮะคนที่ได้ไพ่สิบเหรียญก็หมายความว่าจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถ้าเป็นระดับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่นะครับไพ่สิบเหรียญนี่ก็มีโอกาสได้จับเงินล้านตั้งแต่หกจนถึงสิบสองล้านเลยทีเดียวรวยกันแบบจุกๆเลยนะครับชาวราศีเมถุนครับ ชาวราศีเมถุนดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีคนที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตัวผมเองนั้นเริ่มดูดวงชะตาด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้คนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นับเวลามาถึงปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปี ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ได้มีความเข้าใจในศาสตร์นี้อย่างลึกซึ้งนั่นเอง ถามว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกกันบ้างนี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเอง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชค รองลงมาก็เฉพาะไพ่ The Sun นั่นเอง ตั้งแต่เรื่องของสภาพจิตใจของท่านเลยนะครับ หากที่ผ่านมานั้น ชาวราศีเมถุนมีเรื่องให้คิดให้เครียดมากมาย บางทีบางท่านนั้น กินไม่ได้นอนไม่หลับ พอเข้ามาสู่ในช่วงของปากแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้น จิตใจของท่านจะโล่งโปร่งสบายนั่นก็หมายความว่าปัญหาต่างๆนั้นมันมีทางออกมีทางแก้ไขแล้วส่วนท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย เจ็บออดๆแอดๆมานาน พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้น อาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นจะทุเลาเบาลงแล้วก็อีกไม่นาน ร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา อย่างที่ผมบอกไปว่าดวงชะตานี้มีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ยิ่งถ้าหากว่าชาวราศีเมถุนท่านใดที่เป็นคนที่ทำบุญมาโดยตลอดนะครับผลบุญต่างๆนั้นจะมาตอบแทนตอบสนองท่านนั่นเอง จะมีโชคมีลาภทางการเงิน มีโชคมีลาภด้านการงาน การทำมาค้าขายมันจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้น ปัญหาอุปสรรควิบากกรรมจะผ่านพ้นไปหรือว่าหมดสิ้นไป ต่อไปนี้สิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ชีวิตของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ เช่นเดียวกันว่าดวงชะตาของท่านนั้น มีคุณพระคุณเจ้ามีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะเดินทางใกล้ไกลก็จะปลอดภัย อริศัตรูคนที่ไม่หวังดีที่จะมากลั่นแกล้งมาทำร้ายเรา ในที่สุดแล้วเขาจะแพ้ภัยแพ้พ่ายตัวเองนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้น จะมีโอกาสทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะไปทำบุญใส่บาตรที่วัด หรือว่าในช่วงนี้สนใจในธรรมะ สนใจในการทำบุญ สนใจในการนั่งสมาธิฝึกจิต หรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ไปร่วมงานบุญทอดกฐิน อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้น มันจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่ออาชีพดังต่อไปนี้ครับ เช่นอาชีพของคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษา เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักวิชาการ เป็นนักปราชญ์คนที่อยู่ในแวดวงการแพทย์ เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นเภสัชกร คนที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์ เช่น เปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ให้เช่าพระเช่าวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง อันนี้ก็จะดี หรือแม้กระทั่งคนที่มีอาชีพในการขายพวกเครื่องเขียนแบบเรียนต่างๆ เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นเพิ่งเปิดภาคเรียนใหม่ภาคเรียนที่สองนั่นเองนะครับ บางทีน้องๆนักเรียนนักศึกษานั้นข้าวของต่างๆยังไม่ครบ ก็จะไปซื้อมาในลักษณะแบบนี้จะขายดีเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สามนั่นเองนะครับ นี่คือไพ่หกดาบ ไพ่หกดาบนี่บางทีบางท่านจะมีโอกาสได้ไปพักผ่อนยังแหล่งธรรมชาติ ได้ไปท่องเที่ยวยังแหล่งที่เป็นน้ำนะฮะ ไปทะเล ไปพักผ่อน ไปทานอาหารทะเล หรือว่าไปนั่งเรือสำราญทานอาหาร ชมวิวสองฝั่งแม่น้ำอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งธุรกิจการงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำนี่จะดี คนที่ขายน้ำดื่มเครื่องดื่มทั้งหลาย พวกน้ำขงน้ำแข็ง รวมไปถึงพวกร้านเหล้าอย่างนี้เป็นต้น ร้านกาแฟกาแฟ อันนี้จะดีนะครับ ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นคนเลี้ยงปลา คนที่จับสัตว์น้ำ คนที่ขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างประเภทประปา เช่นท่อน้ำก๊อกน้ำ พวกเครื่องสุขภัณฑ์ทั้งหลายนี่นะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้จะขายดีเป็นพิเศษในช่วงของครึ่งแรกเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบก็หมายความว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะได้มีโอกาสติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่แดนไกล ผ่านทางโทรศัพท์ ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างนี้เป็นต้น คนที่ทำธุรกิจการค้าการขาย หรือว่าทำการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยในลักษณะแบบนี้ก็จะดี และไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะมีโอกาสติดตามข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นข่าวเหตุบ้านการเมือง ข่าวเรื่องของเศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งการหาความบันเทิง จาก TikTok จากทางด้านของ YouTube จากรีลในลักษณะแบบนี้นั่นเองจะให้เวลากับสื่อเหล่านี้ค่อนข้างเยอะ คนที่ทำมาค้าขายผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลไลฟ์สดขายสินค้าอย่างนี้ก็จะดีนะครับผมถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ คนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าบางทีคลิปของท่านคลิปใดคลิปหนึ่งนั้นเมื่อโพสต์ไปแล้วนั้นจะกลายเป็นคลิปไวรัลนั่นเองนะครับผมโพสต์ไปด้วยระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วัน มียอดวิวจำนวนมหาศาลมีผู้ติดตามมากมาย บางทีบางท่านนั้นจะมีชื่อเสียงในชั่วข้ามคืน อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่สองดาบครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ Judgment ไพ่ Judgment นั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ด้านบนนั้นเป็นรูปของเทวดาเป่าแตรด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่ไม่ดีจะดีขึ้น หรือว่าบางท่านที่ดีอยู่แล้วก็จะดีมากยิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนปุ๊บปั๊บนั่นเองนะครับ แล้วก็บางทีมันคาดการณ์ไม่ถูกเลยนะฮะ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่นั้น มันจะดีมันจะเด่น มันอาจจะไม่เด่นก็ได้ แต่สิ่งที่ท่านนั้นไม่ได้หวังเลย ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะดี มันกลับจะดีก็ได้นั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้คือมันเหนือความคาดการณ์ในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่เจ็ด นี่คือไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ใบนี้หมายถึงบุตรบริวาร ถ้าตัวท่านเองนั้นติดประกาศรับสมัครลูกน้องทีมงานก็หมายความว่าจะได้ลูกน้องทีมงานที่มีความซื่อสัตย์ไว้ใจได้ แล้วก็มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่กับท่านนานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง ถ้าเป็นบุตรหลานก็หมายความว่าบุตรหลานนั้นไม่ดื้อไม่สนเชื่อฟังคำพ่อแม่ ถ้าหากว่าตัวเขาเองนั้นเติบโตจนมีงานทำมีครอบครัวแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่ พูดง่ายๆก็คือว่าพ่อแม่แก่เฒ่าลูกเต้าดูแล ถ้ามีไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สอง นี่คือไพ่เจ็ดดาบ ไพ่เจ็ดดาบนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าหากว่าดูปฏิกิริยาตามรูปวาดที่อยู่หน้าไพ่นี่นะฮะ จะเป็นรูปของทหารหรือว่าผู้คนกำลังถือดาบแบกดาบออกจากค่ายในยามวิกาล ทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าและหลังก็หมายความว่าให้ระวังว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันไม่ค่อยดี เช่น ธุรกิจเทาๆการงานเทาๆของผิดกฎหมายของนี้ภาษีการพนันยาเสพติด หรือไม่ให้ระวังถูกหลอกถูกโกง ถูกลักขโมยอะไรประมาณนี้นั่นเอง ถ้าเป็นข้าวของต่างๆก็เก็บให้ดีนะครับ มันมีโอกาสที่จะถูกลักถูกขโมยได้นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ที่ต้องระมัดระวังอีกไพ่ใบหนึ่งก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุป นี่คือไพ่สามดาบ ให้ระวังเรื่องของความใจร้อนวู่วาม บางทีบางท่านนี่นะครับ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ตัวเราเองนั้นมีปฏิกิริยาอย่างรวดเร็ว ตอบรับอย่างรวดเร็ว ก็มีโอกาสที่จะประทะคารม มีโอกาสที่จะใช้กำลังชกต่อยกันนั่นเองนะครับ ทำร้ายกันอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นตัวท่านเองต้องใจเย็นๆนะฮะ พยายามควบคุมสติอารมณ์ให้ดี คนที่ใจร้อนวู่วามนี่นะครับ มักจะได้รับความเสียหาย มักจะเป็นผู้แพ้ในที่สุดนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไพ่ใบนี้นั้น ตัวท่านเองให้ระวังอกหักผิดหวังบางสิ่งบางอย่างที่ได้ตั้งความหวังเอาไว้ มันอาจจะไม่เป็นดั่งหวัง ฉะนั้นก็ควรที่จะมีการเตรียมใจเอาไว้บ้าง หรือว่ามีแผนสองแผนสามรองรับบ้างนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากไพ่เก้าเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้า ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่โชคลาภทางการเงินอีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโอกาสเงินเข้า หรือว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโอกาสได้บ้านได้รถ ท่านใดที่วางแผนในการที่จะซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่าอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อบ้านขอสินเชื่อรถ จะได้รับการอนุมัติภายในเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน เตรียมตัวได้รถใหม่ป้ายแดง เตรียมตัวได้บ้านหลังใหม่นั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งก็ตามที่ผมได้เล่าไปตั้งแต่ต้นว่าไพ่สิบเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆ แล้วก็นี่คือไพ่โชคลาภทางการเงิน นี่คือไพ่มหาเศรษฐีนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเงินเข้าอย่างแน่นอน บางทีบางท่านที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ ติดประกาศไว้นานแล้วขายไม่ได้สักที จะขายได้ในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทน ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสที่จะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามา ซื้อขายกันได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ส่วนต่าง ได้ค่าคอมมิชชั่น ได้ค่านายหน้าอย่างนี้เป็นต้น คนที่รับฝากขายบ้านมือสองหรือว่าไปซื้อบ้านเก่ามารีโนเวทขายก็จะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามา จะขายได้แล้วจะได้ส่วนต่างในผลกำไร เป็นจำนวนเงินมหาศาลอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และก็การค้าการขายของท่านถ้ามีไพ่เก้าเหรียญแล้วก็มีไพ่สิบเหรียญสำหรับชาวราศีเมถุนแล้ว เข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นจะขายดีมากยิ่งขึ้น การเงินการทองของท่านนั้นก็จะสะพัดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช ก็หมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้น จะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภจะมาบอกในความฝันหรือว่าดลบันดาลใจท่าน ให้ไปหยิบลอตเตอรี่ใบนี้ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสำหรับไพ่สิบเหรียญนั้นก็คือว่าจะมีโอกาสได้สัมผัสเงินล้านอย่างแน่นอนตั้งแต่หกจนถึงสิบสองล้าน รวยกันแบบจุกๆเลยทีเดียวนะครับ ชาวราศีเมถุนครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของชาวราศีเมถุนกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา คนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ บางทีคนที่ได้ไพ่ใบนี้นี่นะครับผมอาจจะไม่ได้แต่งงานกันนะ ชอบพอกันก็คือตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยอย่างนี้เป็นต้น บางทีบางท่านนั้นจะได้คู่ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา แต่งงานไปแล้วอาจจะไปสร้างรกรากอยู่ที่ต่างประเทศ ไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราผู้คนวัตถุเจริญพัฒนามากกว่าเราอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าบางท่านนั้นได้คู่ได้แฟนเป็นคนไทยนี่แหละ แต่ว่าอยู่ๆก็มีช่องทางที่จะเดินทางไปต่างประเทศไปทำมาหากินอยู่ที่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้ คือจะได้อยู่ไกลบ้านนั่นเอง ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้น คู่หรือว่าแฟนชาวราศีเมถุนบางทีจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุต่างกับท่านค่อนข้างเยอะ ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปีขึ้นไปในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่เจ็ดดาบ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันตีความหมายได้ว่าความรักของชาวราศีเมถุนนั้น บางทีแบบหลบๆซ่อนๆแอบแอบซ่อนๆไม่สามารถเปิดเผยได้ในลักษณะแบบนี้ หรือว่าบางคู่นั้นก็คือตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยไม่ได้แต่งงาน โดยที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับรู้ เช่นวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่นะครับผมไปเจอกันพูดคุยกันถูกคอถูกใจ ก็เช่าหอ เช่าอพาร์ตเมนต์ เช่าบ้านอยู่ด้วยกันเลย โดยที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับรู้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าความรักแบบลับๆในลักษณะที่ว่าไปมีกิ๊กมีกั๊กอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ มันมีไพ่สองดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่หก ไพ่สองดาบนี้ถ้าเป็นด้านของความรักไม่ดี จะมีโอกาสทะเลาะกันบ่อยนั่นเองนะครับ ปกติแล้วก็ทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั้น มันจะมีความเห็นต่าง มีความไม่เข้าใจกัน ก็เลยมีโอกาสทะเลาะกันบ่อยนั่นเอง หรือถ้าหากว่าไปมีกิ๊กมีกั๊กเนี่ย มันยิ่งจะทะเลาะกันนะครับ มันจะจับผิดได้ในลักษณะแบบนี้ต้องระมัดระวังนะฮะ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย ไพ่บทสรุปไพ่สามดาบนั้น เป็นไพ่อกหัก เจ็บปวดกับความรักถูกเทถูกทิ้งนะครับ หรือไม่ก็คือว่าคนรักคู่รักนั้น ไปมีกิ๊กมีกั๊กผิดหวังมากๆ อย่างนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ แต่ถ้าหากว่ารู้แล้วว่าเขาไม่รักเรา ก็อย่าเสียใจนานก็แล้วกันนะครับ พยายามที่จะควบคุมอารมณ์จิตใจของตัวเองให้ดี เขาไม่รักเราก็ปล่อยเขาไปนะฮะ ไปเริ่มต้นความรักใหม่ดีกว่าในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุน เป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ